ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอมาให้แม่หอมหน่อยได้ปะ หรือยังไงหรือจะนอนรอในเต็นท์แม่จะได้เก็บที่นอนก่อน จะนอนรอในเต็นท์ Yes เก่งมากค่ะนอนรอไปนะแม่เก็บที่นอนก่อนนะโอเคเอาเหมือนเดิมค่ะลุกขึ้นที่นอนแล้วมาเร็วไปเร็วลุกขึ้นที่นอนแม่ก่อนเร็วมาแม่จะดูดขนหนูเร็วเร็วลุกอึ๊บ อึ๊บ เร็วเพื่อนลุกลุก เร็วมันสบายเหรองั้นแม่ดูดตรงนี้เลยนะแม่ดูดหนูไปเลยนะดูดิ ขนอันนี้คือขนเข้าไปเองนะขนเข้าไปเองนะอ่ะมาเร็ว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 มา เออเว้ย เนี่ยแม่จะกิ้งขนในนี้เร็ว ลุกลุกลุกก่อนเร็วลุกให้แม่ก่อนเร็วเร็วค่ะเพลิน ค่ะเพลินแล้วมันก็ทำไม่ได้นะเออไม่ทำงั้นน่ะ จะยิงตูดเลย เอาไปเลยจะดูดขนห้วยเออ เดี๋ยวเช้านี้ติดกิฟลงไปด้วยนะรู้ไหมอ่ะมาเอาขนมไม่ต้องหน้าบึ้งมาลุก เร็ว มา นั่งลงคอยแดดส่องหน้าเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยแดดจะเข้ามาหยุดวันนี้ลูก แดดจะเข้าห้องแม่โอฝั่งนี้เต็มเต็ม อ้าวกิฟหลุดซะแล้วจะให้กินดีไหมอ่ะนั่งค่ะคอยแค่ตรงนี้เออ อ้าว ไปเลย รอต่อไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่ปิดแอร์ก่อนว่าจะติดกิฟให้หนูหน่อยอะเนี่ยว่าจะติดกิฟให้หนูหน่อยแสดงความเป็นหญิงนิดนึง อ่ะไป ป้าจันทอดปลาแน่เลยหอมหอม เพลงอ่ะเพลงอ่ะไป เอาไปรอตรงนู้นเลย ไปเลยตามป้าไปเออ เอาวิตามินด้วย ยังนะคอยก่อนนะ ไหนดูสิ อ่ะ2 เม็ด มันเกินแล้วนั่นน่ะ เออ อ่ะใส่ลงไป แล้วทำยังไง อ่ะ ไหนเอาน้องตุ๊กตามาแลกผลไม้ก่อนน้องตุ๊กตานะลูกน้องตุ๊กตา เย้เอามาให้แม่ ก็ว่าว ที่คลองลาดพร้าวร้องใหญ่ แม่เกิดเป็นลูกคนเดียวแม่รักดังดวงใจ อยากจะได้อะไรแม่คอยตามใจตามใจตามใจ มัน ดึบทุกวัน เดี๋ยวปิดแอร์ก่อนอ้าวไป โอ้ยไม่ได้มัดก้นนะพาเพลินทำไงอ่ะแม่ก็ต้องเช็ดใหญ่อีกแล้วเด้ อ่ะไปไปไป ป้า ไป ไปไหนมา ไปไหนมาเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ กลับสู่สามัญอีกแล้วไปกวนป้าจัน ไม่รู้ ทำไมได้กินหมูทอดหรอ อยากกินหมูทอดหรอเคยกินหรอ เคยกินแต่หมูทอดอ่ะ ฮะ โอ้โห วิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวดูอีกสิ ดูดิ พาเพลิน ลิงหลอกเจ้าเหรอ ลิงหลอกเจ้าเหรอ อะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาสุ่มครอบเลย อยู่ในสุ่มพี่แก้วไหมกันไม่ได้ไม่กวน ป้าหายไปไหนแล้วไม่รู้นั่นน่ะ <laughs> อยากจะยุ่งอยากกับป้าจันจริงๆ ไม่มีอะไรให้ถือ ไม่มีอะไรให้ถืออย่ามาบ่น เขาไม่ได้ไปตลาด อาละวาดอาละวาดอย่า พาพาน เดี๋ยวขึ้นบ้านแล้ว11 โมงแล้ว ไม่มีรางวัลด้วย รางวัลกินหมดแล้วลูกแล้วฝรั่งอ่ะ โน กินหมดแล้วจะเอาอะไรอีก ฮะเกลี้ยงแล้ว